ถึงผมจะยังไม่หายดี แต่ก็เต็มที่ครับ สวัสดีครับ ผมซิก วันนี้ผมจะมารีวิวแอนิเมชันเรื่อง ยินดีต้อนรับสู่โรงกลั่นโคมาดะ komada a whisky family แปดจุดห้า เต็ม สิบ บวก แนะนำครับ ไม่มี spoil แล้วผมบอกเลยนะว่าหากใครอยากดูเนี่ยรีบไปดูเลย เหมาะสำหรับใครสำหรับคนที่แบบว่า โอ้ เบื่อเว้ยหนังฮีโร่หนังแบบแอคชั่นระเบิดภูเขาเผากระท่อมเนี่ย ดูเยอะแล้วอ่ะชีวิตเนี้ยอยากหาอะไรแนวใหม่ดูบ้าง ก็ลองดูเรื่องนี้ได้ครับ ในความคิดผมนะ สักเรทสิบแปดแล้วกัน เพราะว่าทั้งเรื่องเนี้ยพูดถึงแอลกอฮอล์เยอะมาก ถึงจะไม่มีฉากโป๊บ้าบิวหรือใช้คำพูดแบบรุนแรงแต่ในความรู้สึกผมอะหากอายุไม่ประมาณเนี้ย คุณอาจจะดูไม่สนุกเลยก็ได้จริงๆอะ รีวิวโดยรวมมันคือแอนิเมชันที่เขารู้ว่าเขาจะโฟกัสอะไร เขารู้ว่าเขาอยากนำเสนออะไร แล้วเขาก็เต็มที่และพาไอ้สิ่งที่เขาอยากนำเสนอเนี่ยไปได้แบบสุดของสุดๆเลยอะรีวิวตอบข้อนะครับ เริ่มจากสิ่งที่ผมชอบก่อนเลย อย่างแรกบทเนื้อเรื่อง เรื่องเนี้ยเขาจะพูดถึงวิสกี้ใช่ปะบอกเลย รายละองค์รายละเอียด ความลึกของเรื่องราวในการทำวิสกี้ของบุคคลที่เกี่ยวข้องกับวงการนี้ของหลายๆสิ่งที่อยู่รอบๆวงการเนี่ยมันลึกมากอะและทำได้มีมิติน่าสนใจตลอดทั้งทางในการเล่าเรื่องของเขาเลยอะส่วนตัวผมเนี่ย ผมก็ไม่ใช่คนแบบกินแอลกอฮอล์เยอะนะ ปีนึงอะกินไม่เกินสิบครั้ง แต่การเล่าเรื่องการนำเสนอสิ่งที่เขาอยากให้เรารู้เนี่ย มันเป็นอะไรที่ผมรู้สึกว่ามันน่าชื่นชมมากอะแล้วไม่ได้ดูแบบว่ายัดเยียดด้วยนะ ไอ้จุดเนี้ยผมมองว่ามันพิเศษสำหรับสื่อญี่ปุ่นเลยอะ สื่อต่างชาติพวกฮอลลีวูดหรือแม้แต่ไทยเนี่ย ผมยังคิดว่าคงทำแนวเนี้ยยังไม่ได้ในตอนนี้เลยอะถ้านึกถึงแนวไทยนะที่เกี่ยวกับเหล้าก็สุราลุงปื๊ดเนี่ยแต่เป็นหนังแอคชั่นแทนนะ ไม่งั้นก็แค่เอาชื่อเป็นแบบเหล้ามาตั้งสุดท้ายเป็นหนังรักน้ำเน่าแทน แล้วนอกจากนั้นอ่ะ มันจะมีเรื่องราวของมุมมองชีวิตที่ผมรู้สึกว่าน่าสนใจมากๆ และอาจจะเป็นกำลังใจแรงบันดาลใจให้ใครสักคนอ่ะทำบางสิ่งบางอย่างต่อไปได้อีกอ่ะ ในในเรื่องของเรื่องนี้ในการเล่าถึงตัวละครของเรื่องนี้ในการเล่าถึงวิสกี้ของเรื่องนี้ครับ ต่อไปคือตัวละครครับ ตัวละครตัวเนี้ย เข้าวางมาน่าสนใจมากและตัวละครหลายตัวคือเหมือนไม่มีบทบาทนะ แต่ มีส่วนผสมเหมือนกับตัวเล่าอ่ะ หากขาดไปอาจจะรู้สึกไม่สมบูรณ์ก็ได้ แต่ผมขอพูดแค่สองตัวนะ คือตัวพระเอกกับนางเอกสองตัวละครเนี้ยเขาวางบทไว้ว่าเหมือนเป็นขั้วตรงข้ามกัน คนหนึ่งคือทุ่มเทพยายามทุกสิ่งทุกอย่าง เพื่อให้ไอ้ Komada เนี่ย ยั่งยืนอยู่ต่อไปได้ ส่วนอีกคนคืออายุพอๆกันอะแต่ใช้ชีวิตไปวันๆน่ะอาจจะออกจากงานวันนี้หรือพรุ่งนี้ก็ได้แบบเลื่อยเปื่อยเอื้อยเฉอยมากเลย พูดไปพูดมานี่เข้าตัวเอง <laughs> แต่ผมบอกเลยว่าไอ้ความสำคัญของพระเอกคือ ไอ้ตัวพระเอกเนี่ย มันเหมือนเป็นตัวแทนของกลุ่มคนดูบางกลุ่มครับง่ายๆคือหากคุณคิดว่าคุณเนี่ยคงดูเรื่องนี้ไม่เข้าใจแน่ๆ คุณไปดูอ่ะคุณเข้าใจแน่นอนครับพระเอกเนี่ยก็จะค่อยๆเรียนรู้ว่าวิสกี้ทำยังไงวิสกี้เริ่มจากไหนวิสกี้มีความต่างจากเหล้า อย่างอื่นเบียร์หรืออะไรยังไงบ้าง และเรียนรู้ว่า ความสัมพันธ์ของคนทำเหล้าคนทำวิสกี้คนในแวดวงวงการเนี่ยมันเป็นยังไงบ้าง เขาจะค่อยๆไต่ข้อมูลไอ้พวกเนี้ยเข้ามาเรื่อยๆผ่านตัวละครพระเอกเนี่ย ที่เขาสมมติว่าเป็นตัวแทนของคนดูที่อาจจะไม่รู้เรื่องราวอะไรพวกนี้เลย มันก็เลยทำให้ผมรู้สึกว่าไม่มีส่วนไหนที่ผมไม่เข้าใจไม่มีส่วนไหนที่ผมรู้สึกว่าผมต่อต้านผมค่อยๆตามพระเอกไปเรียนรู้พร้อมๆกับพระเอก ต่อมาคืองานภาพครับ พี เอ Work เป็นคนทำไม่ผิดหวังเลยครับงานสวยมากติดแค่ไอ้ตรงรถอ่ะมันเป็น ทรี ดี ที่แบบแข็งโป๊กๆไปหน่อยแค่นั้นเอง ต่อไปคือเพลงประกอบดนตรีประกอบ sound ประกอบ ผมฟังเพราะมากฟังเพลินมาก หากมีเสียง sound เงี้ยแล้วไปนั่งจิบแอลกอฮอล์แบบกึ่มๆเนี่ยผมรู้สึกว่าผมอาจจะเคลิ้มตามเลยก็ได้ ต่อไปคือส่วนที่ผมรู้สึกว่า ไม่ใช่ไม่ชอบแค่หักคะแนนเฉยๆนะครับอย่างแรกเลยคือเบ้าหน้าตัวละครครับผมรู้สึกว่าเออมันก็ดูเรียบดีอะแต่มันเรียบเกินไปมันก็ไม่ดีอะมันดูแบบไม่น่าจดจำ ผ่านไปไม่กี่เดือนผมว่าผมก็ลืมตัวละครพวกนี้แล้วว่ามาจากเรื่องเนี้ย ต่อไปคือนั่นแหละ ไองาน ทรี ดี รถอะดูแข็งโป๊กๆเลยบางครั้งดูโดดจากฉากแบบเออเห็นแล้วแบบส่ายหน้าเลย และ อันนี้คือส่วนตัวสุดๆนะครับ ตอนท้ายเรื่องอะ ผมคิดว่าส่วนตัวผมนะผมอยากให้มันมีดราม่ามากกว่านี้อีกนิดนึง ผมรู้สึกว่าดราม่าในช่วงท้ายอะ มันยังไม่พอสำหรับผมแค่นั้นเลย สรุปสำหรับผมนะอนิเมชันเรื่องนี้ มันมีเสน่ห์มากทั้งที่ผมเนี่ยไม่ใช่คนเป็นคอแอลกอฮอล์คอวิสกี้อะไรเลยนะ การนำเสนอของเขาเนี่ยมันดีมากๆเลยแค่อายุสิบแปดปีขึ้นไปเนี่ยผมแนะนำทุกคนเลยแต่หากคุณเป็นแนวแบบว่าดูแต่ หนังแอคชั่นอนิเมะแอคชั่นแบบยังไงก็แอคชั่นอย่างเดียวอ่ะอย่างนั้นก็ผ่านเลยก็ได้ครับและนอกจากนี้ มันยังมีข้อคิดอีกหลายอย่างในเรื่องที่ผมรู้สึกว่ามันน่าสนใจและน่าจะเป็นประโยชน์ให้กับหลายๆคนได้ดีด้วยมันมีข้อคิดหนึ่งที่ผมรู้สึกว่ามันโดนผมมากเลย นั่นคือต่อให้คุณอายุป่านนี้แล้วอ่ะ บางครั้งอ่ะ ในการเรียนรู้เนี่ยมันก็ยังสำคัญกับคุณอยู่และการที่คุณเรียนรู้อะไรสักอย่างแล้วอ่ะมันก็อาจจะยังไม่จบแค่นั้นมันยังมีอีกหลายอย่างที่คุณต้องการเรียนรู้พร้อมกับเรื่องราวที่น่าสนใจเรื่อยๆที่อาจจะเข้ามาในชีวิตคุณโอเคครับก็ประมาณนี้แหละขอบคุณครับบาย